คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงิน
แก ตอนแรกมันก็ไม่เงียบนี่หว่า แล้วทำไมตอนนี้มันแบบว่า ตอนนี้มันเปลี่ยนไปเหรอแก มันเปลี่ยนไปเหรอ อ่า มันทำร้ายหนูแล้วนี่ป้าติโท เฮ้ยน่าเนี่ยทำไมแกทำกันแบบนี้ฮะ หยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ยอันนี้เคเนี่ยป้าติโทเฮ้ยมันเอาจริงว่ะพี่มันเอาจริงของก็แรงจริงอันเนี้ย ตอนแรกก็ยังบวกบวกอยู่ประมาณ2เกมไปไปมาเฮ้ย มันรุนแรงเกินไปแล้วอยู่ดีมันก็รุนแรงอ่ะแก ไม่เข้าฟรีไม่เท่าไหร่นะปาติโถน้องไม่ค่อยจะไหลด้วยไหลลงแต่ตัวถูก จะเกินไปแล้วนะ จะเกินไปแล้ว แกจะมาไหลเบส10บ่ได้เด้ เบส50ก็คือเงียบกล่อยไปเลยกล่อยกลิบกิ๊บกิ๊บไปเลยอ่ะ แบบหนึ่งชืบชืบอ่ะไป ใจร้ายมากอ่ะป้าติโถ ดูดิความไหลทิ้งของนางอ่ะ ใครไหวไปก่อนเลยเลนนี้ไปต่อไม่ไหว เฮ้ยยังไงวายอยู่ตรงนี้จะได้เชื่อมอะไรไหมถ้าเอ้ยเอ้ยโอ้ยหวัดเสียวมาก Q กับ J แถวแรกอะได้เลย เออ Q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  เอ้ยหวัดเสียว เขา bet ร้อยแก เขา bet ร้อยปาติโด เขา bet ร้อย จะจ่ายไหมไม่รู้นะนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ่ายไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยหวัดเสียวหวัดเสียวโอ้ยจงแตกจงแตกจงแตก ไม้แรกก็ไหลแล้วแกไม่ประเด็นคือแม่งดันไหลนอกมาแล้วด้วยไง2,100เนี่ยมันไหลนอกมาแล้วส่วนหนึ่งอะ แล้วนายจะจ่ายไหมอะทรงนี้เนี่ย เฮ้ยเออ10แถวแรกเว้ยหวัดเสียว ยังไงอะโอ้ ยวายเชื่อมบอ ให้ชึบ ไปไงต่อไปไงต่อเออดีนะมันยังไปต่อให้อะพี่ แล้วยังไงเออแล้วมันก็ยังไปต่อให้แล้วยังไง เออมันบอกพอแล้วพอก่อนพักก่อน ไอเหรียญนี้ลงบ่อยเนาะวันเนี้ยวันนี้เหรียญลงบ่อยมากแก เหรียญลงบ่อยมาก อ้าย อ้ายช่วยด้วย ช่วยด้วยอ้า เจ ไปต่อ ไปต่อวายเชื่อมชึบเออไป ไปเลตโกถุงเงินแถว3ป่ะนี้ โอ้ยหวัดเสียวมาก หวัดเสียวมากตอนนี้ชึบโอ้ย แถว3ลงตั้งหลายอย่างเพื่อให้เชื่อมก็ได้ดีแล้วก็ไม่ลงเด้ ไอเลนใจเย็นไอเลนใจเย็นห้ามตัวเองไว้ก่อน ลุ้นแล้วลุ้นอีกลุ้นแล้วลุ้นอีกอยู่นั่น ชึบโอ้ยตายพี่อีกนิดอ่ะอีกนิดถึงหมื่นแล้วทำไมไม่ให้เนาะ เขา free bet 100นะคะเขา free bet 100จ่ายมา7130นะแล้วมันก็ไหลนอกไปอีก2,000นิดๆน้ำก็เลยเป็นเกือบหมื่นนะคะ